สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมครับคลิปวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการตั้งสถานะนะครับผมบน ไอจี ของเรานะครับผมเช่นเราต้องการจะขึ้นสถานะโสดมีแฟนแล้วแต่งงานแล้วหรือสถานะ status แบบอื่นนะครับเช่นตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่นะครับผมทาง ไอจี เขามีฟังก์ชันสถานะขึ้นมานะครับตรงหน้าโปรไฟล์เลยนะก็เนี่ยครับก็ก่อนอื่นคุณผู้ชมท่านไหนที่จะต้องการเพิ่มสถานะนะครับ เขาจะขึ้น ว่าเพิ่มสถานะนะครับ หรือของผมเนี่ยของผมตั้งสถานะแล้วเป็นโสดใช่ไหมครับ คราวนี้ผมต้องการจะขึ้นสถานะนะครับ เขาจะมีสถานะให้เลือกตรงนี้นะครับ อันนี้คือพื้นฐานนะครับ ก็คือมีความสุขไม่ว่างกำลังทำงานกำลังฉลอง หรือเราจะสามารถมาตั้งตรงนี้ได้เห็นไหมครับ พิมพ์สถานะ เช่นมีแฟนแล้วนะ ผมจะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วผมโพสเลยครับ เห็นไหมครับ สถานะของผมขึ้นเลยครับว่ามีแฟนแล้ว เห็นไหมครับ หรือคุณผู้ชมต้องการจะเปลี่ยนเป็นสถานะอื่นนะครับ สถานะอื่นก็คือ ไม่ว่างนะครับ แล้วก็กด ก็เพิ่มไปแล้วนะครับ นี่ครับสามารถเพิ่มสถานะ การคบหาก็ได้ หรือเพิ่มสถานะว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ก็ได้นะครับ เพราะว่าฟังก์ชัน ไอจี เขามีตรงนี้ให้แล้วเนาะ อันนี้ก็คือการเพิ่มสถานะใน ไอจี นะครับ หรือคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่ยังไม่มีแฟนก็ต้องการจะขึ้นสถานะว่าโสดก็ขึ้นตรงนี้ได้ หรือคุณผู้ชมท่านไหนมีแฟนแล้วกำลังคบหากับแฟนอยู่ก็เขียนว่ามีแฟนแล้วหรือแต่งงานแล้วอะไรแบบนี้ก็เพิ่มได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าจะ ขึ้นสถานะได้อย่างเดียว สามารถจะ บอกกล่าวว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ว่างไหมไม่ว่างอะไรแบบนี้ครับ ก็พิมพ์ได้เลยนะครับ ตามอิสระเลย เพราะว่าฟังก์ชันนี้นะครับทาง ไอจี นะครับเขาเพิ่มเข้ามานะครับ โดยตรงเลยนะครับ เพื่อให้เราแสดงสถานะต่างๆ ที่เราต้องการที่จะขึ้นหน้าโปรไฟล์ของ ไอจี นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็มาบอกง่ายๆนะครับผมก็หลายๆท่านก็ยังไม่ทราบเนาะ ถ้าทราบแล้วก็ข้ามคลิปวันนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมมาบอกสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่ทราบเนาะวิธีการเพิ่มสถานะใน ไอจี ปกติก็จะมีเพิ่มสถานะใน Facebook ใช่ไหมครับ โอเคครับผม อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับผมก็มาฝากคุณผู้ชมกัน ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปวิดีโอหน้า NN สอนคอมพิวเตอร์ Channel จะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้ ส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ